สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อเป้ไปก่อนนะครับผม เอ่อ วันวันหนึ่งนะครับ อัพแต่ Socialcam จริงๆแล้วครับไม่มีอะไรหรอกครับ อัพไปเรื่อยครับ ใช้เทคโนโลยีที่เขามีมาให้คุ้มค่าครับ ซื้อมาแล้วก็ใช้คุ้มค่านะครับ ก็จะวันนี้นะครับ เป้จะมารีวิวครีมนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม หลายๆคนรู้ว่าเป้ขายครีม แต่ว่ายังไม่รู้จริงๆว่าครีมนี้มันมีสรรพคุณยังไง ราคาเท่าไหร่นะครับผม อ่า ครีมตัวนี้นะครับ ราคาข้างกล่องก่อนนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถามว่าแพงไหม แพงมาก แต่จริงๆแล้วล่ะ อ่า ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับผม อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถามว่าครีมนี้บรรจุกี่กรัม ครีมบรรจุ สามสิบ กรัม ถามว่าใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ครีมตัวนี้ใช้ได้ สองถึงสาม เดือนด้วยกันนะครับ ทาเช้าเย็น ทาไม่ต้องเยอะนะครับ ทาให้พอทั่วหน้านะครับผม ก็ทานี้เสร็จปุ๊บก็จะทาครีมกันแดดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ทาได้เลยนะครับผม ครีมตัวนี้มีสรรพคุณ ไม่ใช่มีสรรพคุณดิ ดียังไงนะครับ ใช้คำว่าดียังไงดีกว่า ครีมตัวนี้ทำให้หน้าสว่างกระจ่างใส คนที่เป็นสิวหนักๆนะครับ จะทำให้สิวลดลงนะครับ แล้วก็หายได้ คนที่เป็นรอยแดง หรือว่าแพ้จากครีมตัวอื่นมานะครับ ลองมาใช้ตัวนี้ดูนะครับ ครีมตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยรักษารอยแดงนะครับ เอ่อ คนที่แพ้มาที่หน้าเห่อๆก็จะดีขึ้นนะครับ อ่า คนที่เป็นสิวหลุมนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยสักพักหนึ่งนะครับ สิวหลุมก็จะตื้นขึ้นแล้วก็เรียบเนียนเลยนะครับ อืม คนที่แบบว่าตากแดดบ่อยๆนะครับ ถ้าใช้ครีมตัวนี้เป็นอันตรายไหม ไม่เป็นนะครับ ใช้ครีมตัวนี้จะช่วยป้องกันการเกิดฝ้าในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเป็นครีมที่ดีมาก คุ้มมาก ต่อให้ผมบอกว่าดียังไง หรือว่าเอาหน้าตัวเองนะครับ หน้าเก่าหน้าใหม่นะครับ หน้าเก่าหน้าใหม่นี่คือไม่ได้ไปทำหน้านะครับ คือหมายความว่าใช้ครีมตัวนี้นะครับ จากหน้าดำๆนะครับ มา มาให้ดูเท่าไหร่นะ ไม่สู้เท่าลองใช้ดูครับ บางคนไปหาหมอหน้า แพงครับ บางคนมาบ่นกับเป้ว่าเป็นหมื่นนะครับ บางคนเนี่ยผมไปหาหมอหน้าเป็นหมื่นหมื่นเนี่ย ครีมคุณจะช่วยได้ไหม ผมบอกว่าถ้าคุณไปหาหมอหน้าเป็นหมื่นแล้ว เออ โอเค เงินแค่พันเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดคุณสละได้ คุณลองมาทาดู แล้วลูกค้าหลายๆคนนะครับ หลังจากที่มาลองแล้วไม่ไปหาหมอหน้าเลยนะครับ ผมก็ใช้ครีมตัวนี้ทำให้หน้า เขาบอกว่าช่วยได้จริงๆนะครับ ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองดูนะครับผม ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมทาง ไลน์ ไอ ดี เป้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ทาง Facebook แล้วก็ทางใต้ Socialcam นะครับ เดี๋ยวเป้อ่านปุ๊บเป้จะตอบไปทันที หลายๆคนขอดูเนื้อครีม จริงๆแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดผมส่งข้อมูลครีมลูกค้า ก็จะส่งนี้เพราะมันจะซีลแพ็กเกจเรียบร้อยปุ๊บเราแกะออกมาดูไม่ได้นะครับผม แต่วันนี้นะครับเป้จะให้ดูไม่รู้ว่า แหมครีมหมดแล้ว นี่เป็นของที่เป้ใช้เองนะครับ เห็นไหมไม่เห็นอยู่ข้างในครับอันนี้มันจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวทาให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ เนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้นะครับผม สีขาวๆนี่ไปทาให้ดูเลยไปเพิ่งอาบน้ำนะครับก็ เนี่ยครับเนื้อครีมก็จะขาวทาเยอะไหมที่ไปทาเยอะๆนี่จะให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วจริงๆนะทาแค่บางๆเอาละครับให้พอทั่วทั่วหน้านะครับผมนี่ ทาเสร็จปุ๊บ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเหลือๆก็เอาเช็ดๆตรงคอหน่อยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้แหละครับผมง่ายๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อสอบถามไปได้ อืมคือจะบอกว่ายังไงคือหลายๆครีมหลายๆตัวก็ดีนะครับแต่เป้ก็มั่นใจในตัวนี้ว่าดีจริงลูกค้าหลายคนใช้ครีมจากเคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆนะครับผมก็ มาใช้ครีมตัวนี้แล้วก็ลูกค้าหลายๆคนที่ใช้ครีมเชอริเต้ ก็เป็นเจ้าของครีมหลายๆยี่ห้อ ที่ขายกันนะครับผม เออถ้าเกิดครีมเขาดีจริงเขาคงไม่มาซื้อเชอริเต้ใช้หรอกครับผม ไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเดี๋ยวเจ้าตัวจะ ขายของตัวเองไม่ได้ก็ เป้ไม่ใช่เจ้าของครีมนะครับย้ำก่อนเป้เป็นแค่ตัวแทนจำหน่ายนะครับผมเป้ก็ใช้ของเป้เองได้ผลเป้ก็เลยเอาหน้าอันปลวกๆของเป้มาการันตีให้เพื่อนๆได้ดูว่า เชอริเต้เขาดีจริงๆนะครับผม โอเค ยังไงเดี๋ยวเป้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ พูดเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญ โอเคนั้นยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ